เชื่อหรือไม่ หากจะบอกว่าบริษัท PG&P Gold Star จำกัด อ้าแขนดูแลสุขภาพคน 1 ล้านคนตลอดชีวิต ภายใต้โครงการดูแลผู้นำศาสนา และผู้ป่วยอนาถา 1 ล้านคนตลอดชีวิต ไปพบกับเรื่องราวความมุ่งมั่น ทุ่มเท ของผู้บริหารหนุ่ม แห่ง PG&P Gold Star จำกัด
สวัสดีครับ ผมมานพ วัฒนวงศ์วิบูลย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท pgp Gold Star จำกัด บริษัทมีโครงการที่จะดูแลผู้นำศาสนาและผู้ป่วยอนาถา 1 ล้านคนตลอดชีวิต หมายความว่านะครับเราจะดูแลผู้นำศาสนายกตัวอย่างเช่นผู้นำศาสนาคนนี้เมื่อมาขึ้นทะเบียนกับทางบริษัทเรียบร้อยแล้วนะครับ บริษัทก็จะมีการมอบผลิตภัณฑ์ที่ดูแลเรื่องสุขภาพนะครับ ให้ท่านเหล่านี้ทุกเดือนครับ นะฮะเดือนละ1กระป๋องนะครับจำนวน250 กรัมนะครับดูแลอย่างนี้ต่อเนื่องจนกระทั่งนะครับท่านนี้นะครับ ตลอดชีวิตเสียชีวิตไปแล้วเราก็จบตรงนั้นนะครับเหมือนกันครับผู้ป่วยอนาถาเหล่านั้นก็สามารถ แจ้งมาครับแจ้งมาที่บริษัทขึ้นทะเบียนกับบริษัทว่าเป็นผู้ป่วยอนาถาถูกต้องบริษัทตรวจสอบแล้วถูกต้องนะครับบริษัทก็จะมอบตัวผลิตภัณฑ์ของเราให้ท่านได้บริโภคต่อเนื่องทุกๆเดือนนะครับเดือนละ250 กรัมอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งผู้ป่วยเหล่านั้นเสียชีวิตนะครับหรือ ท่านไม่เอาของเราแล้วก็คือจบตรงนั้นนะครับ ผมมีความรู้สึกว่านะครับเราต้องการที่จะช่วยเหลือสังคม เพราะฉะนั้นเนี่ย หลักการก็คือว่าถ้าผู้นำศาสนานะครับเป็นบุคลากรที่ไปสอนให้คนคิดดีทำดี ถ้าสุขภาพของบุคลากรเหล่านี้แข็งแรงนะครับเขาก็สามารถที่จะไปสอนให้คนคิดดีทำดีได้เยอะๆๆๆมากขึ้นนะครับเราก็เลยคิดว่า ทางหนึ่งที่จะช่วยประเทศเรานั้น ให้ได้รับสิ่งที่ดีๆแล้วก็มีความคิดดีของประชากร ไทยของเราเนี่ยนะครับก็ต้องให้บุคลากรเหล่านั้นมีความแข็งแรงในส่วนของประเด็นของผู้ป่วยอนาถาเราก็มีความคิดว่า เราได้รับสิ่งที่ดีๆจากพื้นแผ่นดินของเรานะครับ แต่ยังมีอีกคนอีกหลายเป็นล้านๆคนที่ขาดโอกาสเหล่านี้นะครับ เราจะช่วยผู้ป่วยอนาถา นะครับ เหล่านี้เนี่ยที่กำลังขาดแคลนนะครับรวมกัน2กลุ่มจำนวน1ล้านคน นะครับ เพื่อให้เขาเหล่านี้นะครับมีโอกาสที่ทำให้สุขภาพของแข็งแรง บริษัทเรานั้นเป็นบริษัทของคนไทย 100% ที่ทำงานวิจัย ค้นคว้าร่วมกับนักวิทยาศาสตร์ระดับโลกชาวเนเธอร์แลนด์ เราได้ทำงานวิจัยร่วมกันมาเป็นระยะเวลา 25 ปีนะครับ จนกระทั่งเราได้ผลิตภัณฑ์เป็นสารสกัดนะครับจากธัญพืชนะครับ เป็นเอนไซม์ต่างๆที่ช่วยทำให้ร่างกายของสิ่งมีชีวิตทุกอย่างนะครับ เมื่อบริโภคเข้าไปแล้วได้รับพลังงานนะครับ มีความแข็งแรง ปัจจุบันเราใช้วัตถุดิบต่างๆในเมืองไทย 100% ผลิตภัณฑ์ของเรานั้นนะครับได้รับ ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีมาตรฐานระดับโลกจากคณะกรรมการควบคุมคุณภาพโลกของ ยุโรปนะครับที่กรุงปารีสฝรั่งเศสเมื่อปี 2007 นะครับก็ทำให้เราสามารถที่จะส่งออกผลิตภัณฑ์เหล่านี้ได้ทั่วโลกนะครับ เราเรียกผลิตภัณฑ์ที่เราจะให้นะครับก็ถือว่าเป็นเอนไซม์ที่ใช้เทคโนโลยีของยุโรปในการที่เราสกัดมาจากธัญพืชนะครับโดยที่เราใช้วัตถุดิบเป็นธัญพืชของบ้านเราทั้งหมดสกัดเอนไซม์ต่างๆเหล่านี้จากธัญพืชออกมาแล้วก็มาแปรรูปให้อยู่ในสภาพที่สามารถพร้อมใช้งานพอเราดื่มเข้าไปปุ๊บมันก็จะดูดซึมเข้าไปร่างกายภายใน5นาทีสิ่งที่มันทำงานก็คือว่ามันเป็นสารอาหารตั้งต้นในการที่จะสร้างเอนไซม์ในการช่วยย่อยอาหารประเด็นที่1นะครับประเด็นที่2เป็นสารอาหารตั้งต้นในการที่ เกิดเอนไซม์เขาเรียก metabolic enzyme หมายความว่าเอนไซม์ที่ทำให้ร่างกายมีเกิดการเผาผลาญทำให้เกิดพลังงานอย่างสมบูรณ์แบบ หลังจากที่ท่านดื่มเข้าไปเนี่ยท่านจะเห็นผลชัดเจนภายใน 1-3 วัน นะครับและไม่มีอะไรที่เป็นสาร อันตรายกับร่างกายของเราเลยส่วนผู้ที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพเมื่อผสมผสานกับการรักษาทางยาของหมอที่ดูแลท่านอยู่นะครับยาช่วยแก้ปัญหาต่างๆอาการต่างๆที่เกิดขึ้นเอนไซม์จากยุโรปตัวนี้สามารถเข้าไปฟื้นฟูทำให้เซลล์แข็งแรงมันก็เป็นการทำงานผสมผสานทำให้การฟื้นฟูของผู้ป่วยต่างๆนะครับเร็วขึ้นและเห็นผลอย่างรวดเร็วและชัดเจน ท่านโทรมาที่บริษัทนะครับ PGP Gold Star จำกัดนะครับหมายเลขโทรศัพท์ก็คือ 02 934 5800 นะครับแล้วก็แจ้งมาครับว่าท่านต้องการเข้าโครงการของเราตรงนี้นะครับแล้วเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ของเราประสานงานกับของท่านได้นะครับต่อไปนะครับ ในอนาคตนะครับเรากำลังขยายคลังสินค้าของเรานะครับคิดว่า ในปีนี้นะครับ 2556 เนี่ยก็คงจะขยายสามารถได้ครบนะฮะ 77 จังหวัด เมื่อเราครบใน 77 จังหวัดนะครับของประเทศเรานั้นนะครับท่านก็สามารถไปติดต่อตามคลังจังหวัดที่เรามีอยู่นั้นได้ครับ
วันนี้พิสูจน์ความจริงแล้วว่า บริษัท PG&P Gold Star จำกัด ได้มุ่งมั่นตั้งใจที่จะดำเนินโครงการ ดูแลผู้นำศาสนาและผู้ป่วยอนาถา1 ล้านคนตลอดชีวิต เราขอร่วมแสดงความยินดีและความภาคภูมิใจในความมุ่งมั่นทุ่มเทนี้